นี่ มีน้ำจับอยู่ประมาณบ่อนี้จับอยู่ประมาณที่หกท่อนนะครับ อันนี้ลงไปแปดนะครับ จะลงอีกสองเป็นสิบนะครับ อันนี้จับอยู่ที่หกท่อนครับน้ำลึกครับบ่อนี้ สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบ สูบน้ำโซล่าเซลล์นะครับ จะเป็นปั๊มพันห้าร้อยวัตต์นะครับเป็น Mono สี่ร้อยสามสิบวัตต์จำนวนสี่แผงครับ อันนี้กำลัง นายหญ้าอยู่นะครับ หญ้าขึ้นรก อ่าจะเอาแผงตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ นี่มาดูบรรยากาศรอบๆครับ ต้นไม้ ต้นนี้ครับโอ้โห อันนี้เป็นบ่อ จับน้ำประมาณ จับลงไปน้ำประมาณอยู่ที่หกท่อนนะครับ อยู่ที่หกท่อน ตัวนี้จะเป็น submerse เอ ซี สองร้อยยี่สิบนะครับเอาออก นะครับ เครื่องจะตายว่างั้น นะครับ เอาออก เอาตัวนี้ออกนะครับ เพิ่งเพิ่งออกเสร็จ เหนื่อยครับเหนื่อยพอสมควรตัวนี้ หนัก ฮะ ตั้งแผงอะไรเสร็จมาดูกันต่อครับ วันนี้อยู่ที่บ้านอ่าบ้านแก้งนะครับบ้านแก้ง บ้านแก้ง เอ่อ ภูเขียว อำเภอภูเขียวมั้ง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภานะครับยี่สิบสามพฤษภา ปีหกสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม ว่าตั้งแผงอะไรเสร็จแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ไอ้เบิด ไอ้นี่
ตั้งแผงเพิ่งเสร็จครับ
อันนี้ก็ปีกว่าแล้วนะมันทำบ่ยัง ยางมันเป็นได้เอา ผู้ใดว่ามันน้อยอะไรมันจริงเลยนะอ้าง
กำลังต่อระบบนะครับ
ว่ามันสิใหญ่คือเก่ามันน่ะถ้ามันเหมือนยังใหญ่ขึ้น
ตั้งแผงเพิ่งเสร็จนะครับ
ยางกับบ่ยางมันยางแล้วนะมันอ๋อยังไงอยู่
เดี๋ยวลง submerse กำลังจะเอา submerse ลงบ่อนะครับ แล้วเรามาดูกัน นะครับ
นี่แค่
เวียดนามครับ
ว่าเราพอใจเราสนะ
อันเก่าอันเก่าบ่ไหลบ่ไหลวันนี้ดิครับ นี่ มีน้ำจับอยู่ประมาณบ่อนี้จับอยู่ประมาณที่หกท่อนนะครับ อันนี้ลงไปแปดนะครับ จะลงอีกสองเป็นสิบนะครับ
ฟังตัวนั้นแหละของเขาแหละของเขาน้องรู้ อะไรยังอีกฝั่งกัน
อ่า อันนี้จับอยู่ที่หกท่อนนะครับ น้ำลึกครับ
ยันอยู่ยันอยู่ร้อนอยู่
บ่อนี้
กันไม่แล้วกันไม่
ออกกว่าปั๊มเดิมครับ ออกดีกว่าปั๊มเดิม อ่า แล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดครับ มาดูกันต่อ
ใช่สักอีกการแล้วก็ได้ค่อยเอาขึ้นมา อืมแต่ว่ามันไม่ติดตามที่ว่าไม่เคยไปทุกมันบ้านยาก ทางมันยาก
เตรียมส่งงานภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับกำลังผสมปูนนะครับ เตรียมเก็บส่งงาน
พอเขาเลย ไม่ติดตา
นะครับ ผสมปูน
ว่าพ่อเอาที่มันมีมาต่อไว้
นี่เป็นเวลาบ่ายสามโมง
น้ำมันไม่ติดตาเป็นต่อเนี่ยมอง
บ่ายสามโมงกว่านะครับ
เครื่องปวดอย่างนั้นนู้นมองอ้อยปลูกไม้เครื่องไม้ค่อยไปย่างไก่
เหนื่อยแล้ว นี่ครับระบบ
เอาโตมานี่ก็มาตั้งหมดละเอาถังตั้งไว้หมดละ มันค่อยไปย่างไก่เนาะ ต่อท่อไป อันของฉันเนี่ยถ้ามันบ้านมาบังเลยท่านเนี่ยเอาอันนี้แล้ว มันบอนบังเนาะ
แดดเริ่มลดแล้วนะครับ แผงผลิตได้ เจ็ดจุดสี่ ครับ
มันค่อยลดในจากพันห้าพันสี่พันสาม
ไฟตอนนี้นะครับ
พันสอง เยอะตัวเลขมัน
เริ่มลดแล้ว
คือตัวเลขสีแดงๆน่ะ ละ เรามันแดดก็ได้ค่อยลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
เตรียมส่งงานครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียด
อืมนี่ละจำนวนไฟมัน
นะครับ
แดดแห้งก็ขึ้นแห้ง
สนใจติดต่อภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ
แต่ว่ามันคือบ่คือปีกายนี่บักแดงคือคือปีกายนี่
ศูนย์แปดสามศูนย์แปดสองสามเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ
แห้งแดงพอห้าสิบองศาเดือนกันดอก นะฮะมัน